สวัสดีค่ะ มีรถสวยหรูหราน่าใช้ราคาไม่แพงมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะคันนี้ขายเงินสดนะคะ รถ benz e230 รุ่น elegance นะคะ W210 เกียร์ออโต้คันนี้ปี 1998 ค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามี memory 3 จุดนะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท แอร์ระบบดิจิตอลนะคะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 229,000 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ รถสวยเป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ ราคาแล้วก็ตั้งไม่แพงด้วยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขับดีพร้อมใช้งานแอร์เย็น body สวยไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ พร้อมใช้เลยนะคะ แม็กก็ลายสวยด้วยนะคะ กว้างนั่งสบายค่ะ เบาะสีครีมนะคะ สวยมากๆเลยเบาะปรับไฟฟ้าก็เป็นคู่หน้าด้วยนะคะ มี memory 3 จุดอีกต่างหากนะคะ สภาพดีค่ะ น่าใช้ค่ะ 229,000 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มทะเบียนพร้อมโอนเลยนะคะ รถ benz e230 นะคะ W210 รุ่น elegance เกียร์ออโต้คันนี้ปี 1998 ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ